สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระกุใหม่ ที่เราก็จะสอนวิธีการดูพระแบบง่ายๆนะครับ จากการที่เราเห็นภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ขอบด้านข้างนะครับ เราจำหลักง่ายๆนะครับ ว่าคราบพวกนี้ถ้าเป็นพระปลอมนะครับ เราจะเรียนรู้ยังไง พระปลอมเนี่ยดูไม่ยากนะครับ คราบพวกนี้นะครับ มันเป็นคราบที่เกิดจากหินปูนนะครับ ทุกคนต้องจำไว้เลยนะครับ ว่าคราบหินปูนพวกนี้นะครับ เป็นคราบที่มีลักษณะเปราะ แตกหักง่ายนะครับ แต่มีความแข็งแล้วก็มีความแห้ง อยู่ ในผิวของเขานะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะทดสอบพระพวกนี้นะครับ เรา จะทำได้ก็คือการนำพระพวกนี้ไปแช่ในทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์เป็นตัว ทำละลายชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นของปลอมเนี่ย ของปลอมจะทำได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ ใช้ส่วนผสมของกาว นะครับ หรือส่วนผสมของ วิทยาศาสตร์นะครับ เป็นพวก เอ่อ โพลียูรีเทนนะครับ มวลสาร เอ่อ ที่เป็นพวกพลาสติกนะครับ พวกนี้นะครับ นำเอาไปแช่ด้วยทินเนอร์เนี่ย มันจะละลายนะครับ แต่ถ้าพระแท้เนี่ย คราบกรุเขาเกิดจากหินปูน หินปูนพวกนี้นะครับ ไม่ทำปฏิกิริยากับทินเนอร์แน่นอนนะครับ เพราะนั้นคุณลองนำพระพวกนี้ไปทดสอบกับทินเนอร์ได้ แช่ไว้เป็น เอ่อ วันๆก็ ไม่มีละลายนะครับ วิธีการทดสอบอีกขั้นหนึ่งก็คือคุณลองเอาโฟมนะครับ บิด หย่อนลงไปใน เอ่อ ทินเนอร์นะครับ มันจะละลายหายแวบไปทันที อันนี้คือการทดสอบแบบ ง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้ทินเนอร์ขวดหนึ่งไม่กี่ตังค์สามสิบกว่าบาทนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของพระ คราบกรุอันนี้นะครับ เป็นคราบกรุที่มีความแห้งเห็นไหมฮะ พยายามดูคราบ แล้วก็พยายามดูองค์ประกอบอื่นๆ เช่นแม่พิมพ์นะครับ ลักษณะคราบกรุ แล้วก็เนื้อหาของพระจุดต่างๆ ด้านหน้าด้านหลังคราบกรุจะมีความแตกต่างกันในลักษณะแบบ ไม่เหมือนนะครับ คือมันจะมีคราบซ้อนคราบ แล้วก็ซ้อนคราบ เอ่อ หลายชั้นอยู่เหมือนกันนะครับ พยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้ทีนี้การดูขอบข้างของพระก็สำคัญ พอเรารู้ขั้นตอนในการพิจารณาแล้วนะครับ เราก็มาศึกษา จุดอื่นๆนะครับ เพราะว่าพระพวกนี้มันจะต้องผ่านการทดสอบในการแช่ทินเนอร์ทุกองค์นะครับ เพื่อให้ การันตียืนยันได้ว่าพระเนี่ยไม่ได้ทำจาก เอ่อ พวก กาวต่างๆนะครับ ส่วนแม่พิมพ์รายละเอียดในการเรียนรู้เนี่ย ผมบอกทุกท่านตรงนี้เลยนะครับ ว่าแม่พิมพ์เป็นเรื่ององค์ประกอบ ที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ขอให้เป็นพระแท้สมเด็จโตท่านปลุกเสกเท่านี้เพียงพอแล้วนะครับ กับการที่เราจะอาราธนาขึ้นคอ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นประสบการณ์ของพระ ขึ้นคอแฝนเดี่ยวเลยนะครับ พระในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมบอกทุกท่านเลยครับว่าหา นำมาบูชาติดตัวยากนะครับ และพระพวกนี้มีพุทธานุภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม และก็ทางโภคทรัพย์นะครับ ซึ่งผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มศึกษาแล้วก็เปิดใจเรียนรู้ กันนะครับ